สวัสดีครับ วันพุธที่ สิบห้า มีนาคม หกหก พบกับผมนะครับ ตัวเลขที่ออกมา ซี พี ไอ ก็อยู่ใน in line ที่ทุกคน estimate ไว้ ทีนี้ก็อยู่ที่เฟดแล้วครับ ที่จะ meeting ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาคมในอาทิตย์หน้านั้น ตัดสินใจจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้า หรือไม่ขึ้น แล้วแต่ที่ Goldman Sachs เขาคิดว่าไม่น่าจะขึ้น เพราะจาก เอส วี บี Bank ล้ม เพราะ Silicon Valley ล้มไปทั่ว แม้แต่ที่ใน ยู เค ก็ได้ประกาศขายให้กับ เอช เอส บี ซี ไปด้วย หนึ่ง ปอนด์เท่านั้นเอง นักที่แคนาดาก็เช่นเดียวกัน อย่าลืมว่า Silicon Valley Bank นี่เป็นสตาร์ทอัพเกี่ยวกับ growth ของ potential ของเทคโนโลยีชิป เอ ไอ ต่างๆ เพื่อล้มขึ้นมาจากที่อเมริกาล้มในระนาดหมดแน่นอน แล้วก็จะเห็นชัดเจนว่าเกมการต่อสู้ต่อไปในอนาคตโลกแห่งความเป็นจริง ที่สกัดกั้นจีนนั้นจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน เพราะอย่าลืมว่าจีนเป็นผู้บริโภคใหญ่ และการไม่ให้จีนเข้าสู่โนว์ฮาวอย่างชั้นยอดนั้น ก็ต้องเป็นการกีดกันและกลัวจนอเมริกาขึ้นสมองเรื่องความมั่นคงทุกอย่างที่จากจีน คิดว่าเป็น spy เป็นแฮกเกอร์ทั้งนั้น แม้แต่เคนในการยกที่ท่าเรือของอเมริกาเอง มาดูตรงนี้ครับ การตัดสินใจแล้วครับ เหมือนกับที่โจไบเดนได้ตัดสินใจอุ้มแบงก์โดยใช้รัฐมนตรีคลัง แล้วก็ประธานเฟด แล้วก็ของสมาคมประธานของการรับรองของกองทุนต่างๆที่เข้ามาอุ้ม ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ นี่คือการอุ้มครั้งยิ่งใหญ่ จ่ายทุกบาททุกสตางค์สำหรับผู้ฝากเงินแม้แต่รายใหญ่รายย่อย นี่คือภาพรวมครับ ฉะนั้นไม่ต้องอะไรทุกอย่างเป็นการหาเสียงของพรรคเดโมแครตทั้งนั้น นี่คือภาพรวม มันจะคล้ายกับ subprime crisis เมื่อปี สองพันเจ็ด สมัยต่อเนื่องมาตั้งแต่บุชจูเนียร์รับช่วงต่อคือโอบามา และผู้ที่เข้ามาบริหารโดยตรงคือรองประธานาธิบดีโจไบเดนสมัยนั้น นี่คือภาพรวมนะครับ ส่วนเรื่องของความมั่นคงนั้น คือขี้ขึ้นสมองนั้นก็คือแอนโทนีบลิงเกนแล้วก็รัฐมนตรีช่วยผู้หญิง แล้วก็เจฟซัลลิแวนที่เป็นรัฐมนตรีที่เป็นที่ปรึกษาความมั่นคง จะหาก่อสงครามที่จะสร้างขายวัตถุดิบต่างๆเกี่ยวกับอาวุธสงคราม และทำให้สินค้าทางด้านพลังงานสูงขึ้น เพราะเป็นภาคใหญ่สุดของอเมริกาสองส่วนนี้ และเป็นนายทุนของ elite รายของไซออนนิสต์ที่เป็นชาวยิวอเมริกันทั้งนั้น นี่คือภาพรวม แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงตอนนี้กำลังเปลี่ยนแล้วล่ะครับ จีนนั้นทำให้ซาอุและอิหร่านที่ทะเลาะกันมาเจ็ดปี เชื่อมสัมพันธ์กันในสองเดือนข้างหน้าจะตั้งทูตขึ้นมาระหว่างสองประเทศนั้น จะเห็นชัดเจนว่าตะวันออกกลางก็จะสงบศึกและหันกลับมาและอิหร่านก็อยู่ในโอเปกอยู่แล้วนะครับทดก่อตั้งโอเปกสมัย หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถ้าอิหร่านตั้งหลักและไม่ได้ถูก sanction ปั๊มน้ำมันออกมาได้ ห้า เหรียญถึง สิบ เหรียญ น้ำมันก็จะจะลงไป ต่ำลงไปในอดีต ต่อไปครับ สี่สิบ เหรียญถึง ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลได้ นี่คือภาพรวมอยู่ที่ตะวันตกต้องตัดสินใจแล้วครับ เรามาดูตรงนี้ครับ การลงทุนรอบนี้ เมื่อเฟดชัดเจนครับ โอกาสที่จะหยุดชะงักและขึ้นดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้า ในเดือนหน้านี้ และอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นเดือนพฤษภาที่ ศูนย์จุดสองห้า ให้สูงสุดอยู่ที่ ห้า เพื่อไม่ให้ไปไกลกว่านี้ ไม่ให้ธุรกิจของแบงก์สินเชื่อมีปัญหา เพราะทุกอย่างตอนนี้เข้าสู่หมวด recession อาจจะเป็น hard ได้ อยู่ที่การตัดสินใจของสายเหี่ยวของเฟดแล้วล่ะครับ มาดูตรงนี้การลงทุนให้ดีนะครับ ทุกอย่าง ทุก indicator ของหุ้นทั่วภูมิภาคนี้และในตลาดหุ้นไทย เมื่อวานก็ได้หลุดแนวรับทุกอย่างจนมากองอยู่แนวข้างล่างคือ พันห้า พันห้าร้อยยี่สิบ จุด น่าจะเป็น bottom line ที่สุดแล้วของตลาดไทย และจะ reverse กลับมาอยู่ที่เงิน fund flow ที่ไหลบ่าเข้ามา และยังไงก็เข้ามาในแถบ Emerging Market แน่นอน เพราะเป็นโอกาสของ growth potential มากที่สุด โดย lead นำก็จะเป็นจีนที่จะกระตุ้นทุกอย่างและเปิดโลกทัศน์ในการเชื่อมต่ออุตสาหกรรมต่างๆ และสินค้าต่างๆ เกื้อหนุนการปลดล็อกคลายกฎต่างๆ จะเห็นเงินทุนไหลบ่าเข้ามาใน Emerging Market ทุกแบงก์ Central Bank ต่างๆ และแม้แต่ของ Hedge Fund เอ่ยก็พุ่งเป้าเข้ามาลงทุนหนักในภูมิภาคนี้แน่นอน นี่คือปัญหา แล้วมาดูครับ sector ยังไงก็คือกลุ่ม Banking สินเชื่อ Financial แล้วก็กลุ่มของ Energy นั้นแน่นอนครับ ทุกคนกำลังขุดเจาะน้ำมันเหมือนกับโจไบเดนอนุมัติให้ขุดเจาะน้ำมันที่阿拉สกาจีนได้ขุดเจาะในท่ามกลางทะเลทรายที่ซีเกียงลึกลงไป เก้าพัน เมตร ก็ได้เจอบ่อน้ำมันใหญ่เห็นชัดเจนครับนี่คือโนว์ฮาวใหม่จากจีน และเชื่อว่าตะวันออกกลางก็จะใช้นโยบายของจีนนี่แหละครับ ในการที่จะขุดเจาะน้ำมันมากที่สุดในทะเลทรายเช่นเดียวกัน ฉะนั้น sector น้ำมันจะเหลือล้น และน้ำมันอาจจะไหลลงไปอยู่ที่ สี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลในอนาคตในปี สอง ปีข้างหน้า ฉะนั้นต้อง diversify นะครับ ไปสู่ที่ไม่ก่อมลภาวะคือ อี เอส จี ก็คือพลังงานทดแทน ยังยืนยันว่า sector นี้จะเห็นแบ่งน้ำหนักจากสันดาปของ oil น้ำมันมาเข้าสู่พลังงานแสงอาทิตย์ที่เติบโตแกร่งมาก เกา จี พี เอส ซี บี กีม แล้วก็ อี เอ ในเรื่องของอุตสาหกรรม อี วี Car เช่นเดียวกัน sector เหล่านี้แหละครับ โน้ตฮาวต่างๆ เอ ไอ ต่างๆ ที่แข่งกัน ยังไงยังไงก็ต้องใช้ Semiconductor Chip ครับ เป็นจังหวะแหละครับที่กำลังคอนโซลปรับฐานลงมา เดลต้าจะหลุดถึง เก้าร้อย ลงมาก็เป็นจังหวะ ผมแนะนำให้ซื้อเลยครับ เดลต้า ฮาน่า เค ซี อี bottom line อยู่ในกำลังคอนโซลลงมาจากเมื่อวานที่ Panic Sell ทั้งสถาบันในประเทศและต่างประเทศเป็นจังหวะนะครับ ยังยืนยันครับ Opportunity ของการเก็บสะสมรอบสุดท้ายอาจจะจบไปเมื่อวานวันนี้อาจจะ rebound ขึ้นได้ แต่โดยภาพรวมแนวต้านข้างบนนั้นจะเป็น พันห้าร้อยสี่สิบ พันห้าร้อยห้าสิบ พันห้าร้อยหกสิบ ก็น่าจะเบรกกลับขึ้นไปใหม่ แล้วไปทดสอบที่ พันหกร้อย จุดถึง พันหกร้อยยี่สิบ จุดอีกรอบในสิ้นเดือนมีนานี้เป็น คิว หนึ่ง แล้วมาดูว่า fund flow ที่ไหลบ่าเข้ามาจะเก็บสะสมหุ้นเหล่านี้ที่ผมพูดทั้งนั้น ลองดูแล้วกันเหมือนกับกลุ่ม Domestic Play ที่ท่องเที่ยวธุรกิจกำลังเติบโตแกร่งเข้ามาเรื่อยๆนั้น จะไหลบ่ามาชัดเจนครับ Zero Covid นั้นทุกคนจบสิ้นแล้วครับเรื่องของโรคโควิด จากนั้นเปิดประเทศกันให้ทุกคนท่องเที่ยวกันได้เต็มที่เป็น opportunity สำหรับ consumption consumer และของ dividend pay ที่จะจ่ายสะสมนั้นได้จบสิ้นประกาศแล้ว ถึงแม้บางคนอาจจะใช้ defensive stock dividend pay ในอนาคตที่จะมีcrisis อะไรอีกไหม ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีแล้วครับ เพราะอีกปีครึ่ง คือปีหน้า November ยี่สิบสี่ จะมีการเลือกตั้ง ฐานเสียงของโจไบเดนเดโมแครตเขาต้องเลี้ยงไว้แน่ ไม่ให้เกิดล้มละลายอีกขึ้น ในภาคการเงินของอเมริกาแน่นอน นี่คือภาพรวมครับ เขากลัวภาคหลอนเรื่องของ subprime crisis คือแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันเจ็ด ที่ผ่านมาใน สิบห้า ปี นี่คือภาพรวมนะครับ ฉะนั้นจังหวะแล้วครับ opportunity เลือกลงทุนตามสบายเลยครับ ทุกคนมีฐานเงินสดเยอะ liquidity ยังมีสภาพคล่องอยู่ เลือกให้ดีนะครับ ลงทุน fund แล้วต้องเก็บสะสมในหุ้น Big Cap ใหญ่ก็ดีจะ Banking Energy พลังงานทั้งทดแทน และกลุ่มโรงพยาบาลคือ Healthcare และกลุ่มท่องเที่ยวที่เป็น Trading Port และกลุ่ม Semiconductor Chip น่าจะเป็น Core Portfolio ในอนาคตแน่นอน เพราะเติบโตของ อี วี Car แกร่งมาก เลือกให้ดีครับ สวัสดีครับ